สวัสดีครับผม ไป หัวน้ำอูมจังนะครับผม อ่ะเสี่ยงกันหน่อยครับผม เช้านี้เจอรังเล็กก่อนเลยนะครับ เสียงปลาขึ้นแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะครับผม ปลาได้น้ำใหม่นะ โอ้กำลังกินครับผมเห็นรังเลยนะ หาผึ้งไม่ได้ก็ซัดมิ้มก่อนครับตอนนี้ <laughs> ขาวๆแบบนี้ขอหมดเลยนะครับผม อ่ะขอหมดครับผมรังนี้ ตุ่งเป็นหลังอูฐเลยนะครับ อือหือ อันนี้อายุประมาณ สิบวันได้นะครับผมประมาณนั้นนะครับผมอย่างเงี้ยนะฮะ ไปครับผม หาที่อื่นต่อ ถ้าเจอมิมก็ใส่มิมอย่างเดียวนะครับผมดูผึ้งไปด้วยนะครับ แต่ส่วนมากจะเจออ่อนกับผึ้งที่มันหนีเข้ามาตอนที่โดนเขาตีนะครับผม ขอบคุณทุกท่านครับผมที่ชมคลิปผมตลอดนะ สวัสดีครับผม อ่าอันนี้สงสัยมาใหม่นะครับผม ข้างบนยังไม่ป่องนะครับ แล้วก็ถัดมาอีกกิ่งนึงนี่ครับผม รอยผึ้งมาเกาะได้สักประมาณ สี่วัน นะครับ สี่ห้าวัน ก็โดนซัดหัวน้ำไปแล้วครับผมทั้งๆที่หลังยังไม่มีนะ อ่านะครับบ้านผม เป็นอย่างนี้นะครับถ้าเจออ่อนไว้เนี่ยคือแทบจะหมดสิทธิ์นะครับผม เดี๋ยวมาดูรังที่เขาตัดทิ้งกัน เห็นไหมฮะ อันนี้คือเศษรังที่ รอยตัดตรงนั้นนะครับแต่เขาเอาแต่หัวน้ำหัวน้ำถามมาได้ไม่ได้ครึ่งขวด ครึ่งขวดกว่าๆนะครับเพราะช่วงนี้แถวเนี้ยน้ำดีมากเลยนะครับ ก็คือว่า คือตีเอาน้ำอ่ะพูดถึงง่ายๆนะครับผม แล้วเขาขี้ผึ้งขี้พงขี้ผึ้งเกสรเกสรเนี่ยเขาตัดทิ้งหมดนะฮะ เพราะบางคนไม่รู้ไปขายที่ไหนเลยนะครับเพราะว่านอกๆเนี่ยบางทีเนี่ย เขาตัดทิ้งหมดนะครับผม แค่นี้ก็ขอ นะครับ มิมล้อใหญ่เดี๋ยวผมมาซัด <laughs> โอเคผึ้งไม่ทันนะครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยผึ้ง เวลาหาแล้วมันไม่ค่อยทันเขานะครับผมเพราะว่าเยอะแทบจะขี่รถชนกันว่าง่ายๆนะครับผมไปฮะ อ๋อสวัสดีขนครับผม มาดูมิมที่ผมผูกไว้นะครับไม่รู้ว่าพวกเชือดไปหรือยัง ถ้าไม่เชือดมันอยู่นะครับผมวันนั้นมันทำหัวน้ำมาครึ่งหนึ่งแล้วนะฮะ อีนี่ที่หนึ่ง <laughs> อ่ามีตัวบินเข้าไปครับอยู่ฮะ ยังรอดยังรอด ว่าช่วงฝนตกที่ผ่านมานะครับผม คือมันทำฝ่อไปเลยฮะ แต่ก็มีน้ำครับผมนู่นนะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมมันมีก้อนหัวน้ำเหลืองๆอยู่แต่มันฝ่อนะครับผมมีน้ำนิดนึง นะครับฝนตกอยู่สามวันนะครับผมเขตนี้นะครับ โอเคปล่อยมันไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านมาก็มาดูใหม่ ถ้าอยู่ก็โอเคนะครับตัดนะครับผม หัวน้ำฝ่อครับผมมีสันบนหน่อยเดียวที่ปิดตานะครับ ข้างล่างนี่แทบไม่มีนะครับผม ไปครับผมหาเกตที่ผมหาน้ำดีกว่า อันนี้แก่ด้วยนะครับ หลังเบลเลอร์เลยครับผมแต่มัน มันสูงไปหน่อยแล้วก็ปลายกิ่งนะครับ มันไม่มีกิ่งล่างที่เราจะเหยียบแล้วโหนมลงมานะครับ <laughs> มิ้มนะครับผม หัวน้ำก็โอเคเลยยังใหญ่เลยนะ อ่ะ ได้ยอดดีซึกนะครับผม เก็บไปพอกินนะครับ <laughs> คือเขาปลูกไว้ข้างคลองนะครับผมมันแตกนะครับผมก็เลยขอยอดอ่อนสักสี่ยอดห้ายอดนะครับผม เดี๋ยวไปแกงปลาย่างนะครับ หรือแกงใส่แคบหมูแกงธรรมดาก็ได้ครับผมแกงเลียงนะครับ ได้หมดนะครับผม อร่อยนะครับ ยอดที่สวยงั้นเลยครับผม นี่ฮะ ใบอ่อนๆเลยนะฮะ อือหือ กินได้ทั้งปีนะถ้าใครปลูกไว้นะครับผมคือเด็ดแล้วมันก็จะแตกอยู่เรื่อยนะครับ ไม่ต้องไปรอช่วงปีใหม่ไปแล้วนะครับปกติหน้าของมันก็หน้ายอดอ่อนก็ฤดูใบไม้ผลินะครับผมแล้วมันถึงจะแตกยอดใหม่ แต่ทีนี้เวลาเรามีแล้วเนี่ยเราฟันได้คือไม่ให้ต้นมันใหญ่นะครับคือก็อยากกินก็ได้กินทั้งปีเลยครับผม ไปหาผึ้งหามิ้มต่อครับผม เป็นไงครับผม